สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้ ยายกายบ้านทุ่งเนาะค่ะ ยายกายบ้านทุ่ง มาคือเก่าพี่น้อง ล้างเห็ดจ้ะล้างเห็ด ล้างเห็ดจ้ะ เห็ดอันนี้จะเป็นเห็ด เห็ดอันนี้จะเป็นเห็ด เห็ด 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 เห็ดเผิ่งเนาะค่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม นะคะ เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง เห็ดเผิ่งขม เห็ดยูคาไหมคะ ยูคา แล้วก็มีเห็ด ไข่นะคะ เห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ ตะไคร้นะคะ ซุปค่ะ ป่นค่ะ แซ่บ ค่ะ เห็ดนี่ก็บ่ได้ไปเก็บเองดอกค่ะบ่ได้ไปเก็บเอง ก็ มี พี่น้องเพิ่นไปเก็บได้หลาย ก็บ่ได้ซื้อค่ะบ่ได้ซื้อแต่ว่าบ่ได้เก็บแล้วก็บ่ได้ซื้อ เพิ่นไปเก็บได้หลายแล้วเพิ่นก็แบ่งเนาะค่ะ เพิ่นเลยเอิ้นไปเอาเห็ด จะเป็นเห็ดขม ได้หลายอยู่เด้ค่ะ ถุงบักใหญ่เลย ถุงบักหลายเลย มาค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะสิล้างเห็ดเนาะค่ะ ยายกายกะ สูตรของยายกายเนาะค่ะ กะสิ มีเกลือนะคะใส่เกลือคือเก่านะคะ เกลือนี่จะช่วยทำให้ ดิน หลุดง่ายแล้วก็ดอกเห็ดก็แข็ง ดินอยู่เห็ดหลุดออกง่ายๆดอกเห็ด ก็แข็งแรงนะคะ ใส่เกลือลงไปจ้ะพี่น้อง จ้ะประมาณนี้จ้า มาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างแล้วค่ะ มาล้างเห็ดกันเลยค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งขมค่ะเห็ดผึ้งขมนะคะ เห็ดผึ้งขมแล้วก็ เห็ด ไข่นะคะเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดตะไคร่นะคะพี่น้อง ตะไคร่ มาค่ะมาล้างกันเลยค่ะ แต่ว่าคนละคนเก็บก็ ตัดขาบ่ ออกปานใดก็สิ เด็ดขาออกไปนำเนาะค่ะ เห็ดขมนี่ก็เป็นเห็ดขมเนาะค่ะ <laughs> อิหยัง เห็ดขมก็เป็นเห็ดขม เพราะว่าเห็ดขมเนาะค่ะ มัน <laughs> เกิดอยู่ในป่า อิหยังก็ป่ายูคาเนาะค่ะ อยู่ในป่ายูคานะคะ มันอยู่ในป่ายูคาจ้ะ เวลาต้มเด้อพี่น้อง เวลาต้ม เวลาต้ม ต้มเพื่อจะเอาน้ำขมออก ผู้ใดบ่อยากให้ขมหลายเนาะค่ะ เอา อิหยังเกาะ ใบอันนั้นไหม ใบสีดาเนาะค่ะ ใบสีดาหรือว่าใบ หมากฝรั่งเนาะค่ะ ใบฝรั่ง ใบบักสีดาบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ เอามาใส่นำกัน เวลาเฮาต้ม เวลาต้ม บอกไว้ก่อนเนาะค่ะ บอกพี่น้องไว้ก่อน ให้เอาใบ สีดาใบบักฝรั่งนี่ล่ะค่ะ ใส่เลยนะคะ ดอกงามๆเลยค่ะ บ่มีดอกใหญ่ นี่ค่ะ เห็ดขมเนาะค่ะ ล้างไปแล้ว สองรอบเนาะค่ะ รอบที่สามนี่ค่ะ รอบที่สามนี่ก็พอเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดไข่เนาะค่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ยังบ่ทันได้ล้างเนาะค่ะ เดี๋ยวล้างเห็ดขมให้แล้วก่อนเนาะค่ะ สามรอบแล้วค่ะ สามรอบแล้ว เห็ดขม ช่วงนี้ก็จะกินเห็ด กินอาหารตามฤดูกาลซะก่อนเนาะค่ะ มันก็มีเห็ด มีหน่อไม้เนาะค่ะ ออกเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ตามฤดูกาล ช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ อาหารป่าเนาะค่ะ แล้วแล้วค่ะ ล้างเห็ดบัดทีนี้ เห็ดขม เห็ดไข่เนาะค่ะ ล้างแล้วเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคแล้วค่ะ ก็สิบอกพี่น้องเนาะค่ะว่า แต่ว่าช่วงนี้ยายกายล้างแล้วแล้วก็สิบ่ทันได้ไปต้มเนาะค่ะ ก็สิล้างไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาก็สิมาต้มใหม่เนาะค่ะ จั่งสิมาต้มใหม่อีกเนาะค่ะ เพราะว่ามีธุระ ติดธุระอีกเนาะค่ะ สิไป ค่ะ มีพี่น้องมานัดเรื่องธุระจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สิล้างไว้ เดี๋ยวสิกลับมาต้มใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็ดขมนี่เนี่ย พี่น้องจ๋า เวลาสิต้มเนาะค่ะ อุ๊ย ตก เวลาสิต้มเนาะค่ะ ก็ใส่น้ำเข้าไปเนาะค่ะ ก็บอกเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ใส่น้ำแล้วค่ะ ใส่น้ำแล้วก็เก็บใบไอ้สีดาเนาะค่ะ ใบสีดาหรือว่าใบบักฝรั่งเนาะค่ะ หมากฝรั่ง บักฝรั่งเนาะค่ะ ใบฝรั่งเนาะค่ะ มาใส่เนาะค่ะ ใบฝรั่งเนาะค่ะ มาใส่ค่ะ เพื่อว่าสิบ่ให้มันขมเนาะค่ะ เพื่อว่าสิบ่ให้ขม ใส่ใบฝรั่งเข้าไปเนาะค่ะ ต้มเห็ดขมนี่นะคะ แล้วก็บางคนก็บ่อยากใส่ก็ได้เนาะค่ะ บ่อยากใส่ก็ได้ แต่ว่าใส่ก็ดีคือกัน มันก็ต้มจืดเร็วนะคะ มันต้มจืดเร็ว ต้มน้ำขมเนี่ยมันจืดเร็ว ถ้าใส่ใบบักฝรั่ง ใบบักสีดาเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ลางคนจะบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาต้มเนาะค่ะ สองรอบนะคะ เวลาต้มสองรอบ ต้มรินน้ำก่อนเนาะค่ะ สองรอบค่ะ ค่ะ ก็บางคนก็ใส่ไปก็สิบ่ได้รินน้ำเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาต้มก็ใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อย เพิ่มน้ำ เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นมาจักหน่อย แล้วก็ใส่ใบบักสีดาลงไปประมาณกำหนึ่งเนาะค่ะ กำมือเฮานี่ล่ะ ต้มค่ะ ต้มรอบเดียวค่ะ ถ้าใส่ใบบักสีดาเนาะค่ะ คือว่าใบบักฝรั่งเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ โอกาสหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดระฆัง ให้ยายกายบ้านทุ่งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า